ให้เก้าอี้สามนี่หว่าถูกแล้ว
ต้องจำปุ่มหรือเปล่าวะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีสไปสไปซ์ เอ้ยไม่ใช่มีเซเว่น มีเป๊ปซี่
ไอ้ไอ้น้องมา
สไปซ์
พี่พี่พร้อมแล้ว
กดดิพี่ผมกดแล้ว
เหลืองม่วงแดงฟ้าชมพู
มันเริ่มแล้วนี่หว่า ไป
ไปเลย
เอ้ยชิบหายแล้วลืมลืมจำด้านบนเนี่ย แต่ไม่ต้องจำหรอกมั้ง
ช่างช่างแม่ง
สิบห้า อันนี้เรียกคือสิบห้า
เสียงอะไรวะเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า
พี่กดไปกดเดี๋ยวนี้
กดไง
เอ้าต้องต้องกดอันไหน ด้านหน้าเหรอ
อันนี้เหรอ
ใช่
แล้วก็เดินลงไปเหรอ
กดได้ สิบสี่แล้วสิบสี่แล้วสิบสี่แล้ว
เฮ้ย โอเค เหลืองม่วงแดงฟ้าน้ำเงินเอ้ยแล้วบูเปลี่ยนกันเป็นเซเว่นดาวไอ้
เฮ้ย พี่
เซเว่นดาวว่ะ
กลับเลย
ไปเลย
สิบสามแล้วว่ะ
ไอ้รูปกับหัวรูปกับหัว
เอ้ยเออว่ะรูปกับหัว
ง่ายง่าย
เอ้ยแล้ว มีประตูมาเพิ่มนี่หว่า
ใช่เหรอ
เนี่ยอันนี้ไม่มี
เท่าเดิมเนี่ยประตูเท่าเดิมนี่เนี่ย
มันไม่มีสองอันนี้พี่
ไม่มีเหรอ
เอ้า อ่ะเดี๋ยวไปดูดิต่อไปอะ สองแล้ว เรือนมีไหม
มีอยู่แล้วนี่ไง
เออ
อันนี้คือ
อันนี้อืม ไม่มีอะไรหรอพี่
อ่ากูกูเช็คกระป๋องเลยเผื่อเผื่อกระป๋องเปลี่ยน ไม่น่าเปลี่ยนอ่ะ เออไม่มีอะไรอ่ะ อ้าว อันนี้คือถูกแล้วใช่ไหม
สิบเอ็ดเอ็ด ถูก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 พี่ถูก มีอะไรเปลี่ยนนะ
กูจำไม่ได้ว่ามันว่ามันมีป้ายนี้อยู่หรือเปล่า
อ่าเรียบร้อยทำไงดี
อ่า
เพราะปกติวะพี่
เหลืองม่วงแดงเออกูว่าปกติ ไปเลยอีโอ้ขยะเต็มเลยขยะเต็มเลย
เคยใช่ป่ะ โอ้ ขยะเต็มเลยไม่ใช่แล้วอันนี้
ไปเลย นี่พลิกเลย
กาแล้วว่า
อันนี้ปกติดิ
ปกติปกติ เอ้ยใช่ป่ะ
ไปเลย เปลี่ยน อันนี้ก็ปกติ เออ
มันมีมันมีแค่นี้จริงเหรอ
ใช่
ไม่มียากกว่านี้เหรอ
มีแค่นี้ เห็นไหม
เจ็บแล้วว่า
เฮ้ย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 ท่อเปลี่ยนท่อเปลี่ยน
เฮ้ยท่อ มันมีแค่นี้จริงเหรอไม่ไม่มีอะไรไม่ไม่ไม่มียากกว่านี้อ่ะ
อาจจะมีก็ได้นะ วันนี้โหมดยากอยู่อันนี้มาโหมดง่ายอ่ะ
อ๋อ
อันนี้
เอ๊ะมี เฮ้ยพี่กระป๋องไม่ครบอ่ะพี่
ปกติ <laughs> ใช่แต่ถ้าคนทำเกมมันทำขนาดนั้นนะ
<chuckles>
เฮ้ย กู กู กู
กระจาย
เฮ้ย
<chuckles> อะ
กูกำลังจะพูดเลยว่าป้ายนี้ไม่มี ไอ้โน่ โน
ไปไหน
เนี่ย ไอ้ป้ายสีฟ้าเนี่ย
มีเออ
โอ้เดียม
ปกติพี่
เฮ้ย หยิบไปด้วย อะไรวะ
โอ้โหเสีย robux
เออ ให้พวกกูเสียบัก
ทำไม
เอ้ามันมีอยู่แล้วเหรอ
นี่พี่มันมี
แล้วทำไมเมื่อกี้มันผิดอ่ะ
เออแล้วมายื่นผิดอะไรวะ
อ่า วิ่งใหม่เลย
อ่าเรียบร้อยยากแล้ว
โอเคถูก
หึ
ไปไปไป
เอ้า เรียบร้อย
<laughs> ช่วยกูด้วย กูผิดอะไร มันไกลมากเลยนะมึง โอ้
ตีไงวะ
แปลว่าไอ้หัวใจเนี่ยมัน
โอ้โห
มันไม่ใช่นี่ มันหมายถึงแบบ เฮ้ย ไอ้พี่ ไอ้พี่
ตัวอะไร
ตัวอะไรวะ เบนดิโก้
ในในมึงบอกไอ้ผีไงไอ้เหี้ย
ไม่มันมันแค่แค่บอทเฉยๆพี่
เออ ไม่
<chuckles>
กูเป็นพวกขี้ขลาดตาขาว
ไอ้ <chuckles> ไม่เจอผีเฉยอะไรวะ
<laughs> เรายังเล่นกันไม่จบเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เออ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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันลากกูไปแล้ว
อ๋อเละเลยเละเลยเละเลย
มันลากกูไปแล้ว
เรียบร้อยเละเลย
อย่ามองอย่างเดียว มันบอกว่าฟังด้วย
อืม
อันนี้คือให้เราดูก่อนว่าปกติเป็นยังไงบ้าง
กูขอจำให้ละเอียดหน่อยดิ รอบที่แล้วเราไม่ผ่านนะ รอบนี้เราต้องผ่านนะวุ้ย อะไร
ผมว่าเราต้องฟังเสียงด้วยเหรอ
โอ้ยทางไอเวน
มาเราจะต้องจำกันให้หมดเลยเว้ยรอบเนี้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเริ่มเริ่มนับกล่องก่อนนี่
เกี่ยววะ
<chuckles> พี่หรือว่าเราต้องวัดเมตรด้วยวะเมตรเอ้ยเมตรเมตรความห่างของป้าย
ไอ้บัวขาว <laughs> ก็บ้าเลยเว้ย ไป พร้อมแล้ว Let's go โอเค
ก็โอเค
<laughs> โอเค
นี่ไงพี่พี่ฟ้าไม่มีผีอ่ะให้พี่ฟ้าด่วน
เออ มันไม่มีนะว่า ไหนผีมึงวะ
เหลือแต่เศษเลย
มันแค่คนคนดำนั่งเฉย
เหลือแต่เศษเลย
นี่กูเดินถูมันได้เลยวะ
เอเวนติโก้นี่แหละที่มันฆ่าพี่
ไอ้ลูกกับหัว ลูกกับหัว
ลูกหัว
เนี่ย ลูกกับหัว
ไปไปไป
อุ้ย
ก็ developer
เอ๊ะ ตกกูตกใจพวกมึงเนี่ยนะ
พี่โทรศัพท์ด้วยถ้ามันผิดปกติ
รับเลย
โอ้
ชิปละ สอง สอง โอเค บูเก้า ดิ้งอ่ะฮะ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง พุช ถูกต้อง อ่ะฮะ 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 ข้างบนครบ จุดที่พื้น เอ้ย ครบ อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยน ไปเลย
จุดที่พื้นครบแน่ใจเหรอพี่จุดที่พื้น
แน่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 
ดูดูขยะในถังนะคือมี มี
เออว่าแล้วแม่งมีรูมองเห็นข้างในได้ด้วยว่ะ
เออ
เอ้ยประตูประตูลิฟต์อันเดียว
เออ แถวเลย
กลับได้พี่
ไปเลย เฮ้ย ท่อเปลี่ยนสี ท่อเปลี่ยนสี
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า เข้าเปลี่ยนสีเข้าเปลี่ยนสี
สับแล้ว
ไปเลยไปเลย อย่าให้เจอเวนติโก้อะก็พอ
อ่า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง ขยะเด็ดถัง ข้างบนก็ปกติ
เออเลขลิฟต์มันมีมีด้วยศูนย์สองศูนย์สอง
พี่ลงมาแล้ว
เรื่องอย่างเงี้ยได้
อืม ขยะในถังไม่มี เก้าอี้สามตัว หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง พุช กิมไว กิมไว
ไม่มีไม่มีอะไรปกติหรือเปล่า
โอเค ครบ ปกติ ที่ดับเพลิงปกติ เลขลิฟต์ปกติ ไฟข้างบน
ทุกอย่าง
ปกติ จุดที่พื้น ปกติ ไปเลย ผิดปุ่ม โอ้
โอ้เจอเวนติโก้
เฮ้ยกล้องกล้อง กล้องโผล่มา กล้องโผล่มา
เลยกองโบกองโบ
สับเลย เวรละ อ่า ขยะ ไม่มี อืม พุช เรื่องเออครบ บู บูข้าว ดิ้ง ครบนี่ อันนี้ครบอะ ชิบหายแล้ว
อืม
เอ๊ะ ครบ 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 ครบ
อ่านั่นไง
ผิดอะไรอะ อ่าบูขาวถูกต้องถังขยะสองกับอีสามถูก เลขลิฟต์ถูก
อันนี้มันจะปกติจริงเหรอ
อุ้ยถูกว่ะ
ร้องเลยถ้าผิดอ่ะเปิดเราไม่เปิดไม่มีอะไรตามได้ไหม
สองสองสามบูขาวดิ้งไม่ได้ง่ายนะเว้ยตอนแรกมาเล่นนึกว่าจะง่าย
แม่งผ่านรัวๆพอพอพูดว่าง่ายเริ่มแม่งผิดรัวๆเลยอะเลยเริ่มมาแล้วว่า
ต้องผ่านแล้วเราต้องผ่านดิวะไอ้ท่อหาย
เจอท่อหาย
สับเลยเฮ้ยหมาเห่าถ้าเสียงเข้าก็บรรลัยอ่ะ
ให้คุณดูฟังเสียงเบา
เฮ้ยหมาก็ครบดีนะ
มาทำให้เราผิดเลยอะนี่เราจะผ่านแล้วนะพี่อีกแค่ห้าห้าห้าชั้นเองอะห้าชั้นเหลือห้าเหลือเหลือห้าห้าห้าอะไรวะช่างมันเถอะห้าทางเดินเฮ้ยอีกสี่พี่อีกสี่อีกสี่
เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
เปิด เปิดอะไรประตูไม่เปิดหรอ
นี่ใช่มันปกติมากเลย
ไปเลยปะ
ไปก็ได้
จบเลยนะถ้าผิด
โอ้โอ้โอ้
ไม่งจบจริง
โอ้
เติมเติมเลยพี่เติมเลยเป็นเยส speedrun ไม่เลยห้องแรกไม่สนใจอะไร
อื ม
วิ่งอย่างเดียว
มันแพงรูปรูปหายรูปหาย
ขอลูกหายทำไมอยู่ๆกล้องผมก็มืดวะ
เฮ้ยไอ้นี่เลยโอเคนี่
คนคนคนเฮ้ยจะผ่านแล้วพี่ใช่ปะ
ต้องผ่านแล้วขอร้องละของ่ายๆอะของ่ายๆ
โอ้โห
โอ้
ชิบหายแล้ว
ทำไม รีบเปิดเถอะไม่เปิดชิบหายจะผ่านแล้ว
เฮ้ยอ่าอันนี้ชิบหายแล้วไม่เปิดด้วยลิฟต์
โอ้ชีเลขหนึ่งถูกต้อง
ถ้าถ้าผิดนี่คือร้องเลยเนี่ยอันเนี้ย
อ่าถ้าผิดปุ๊บกูตัดจบเลย
อยู่ตรงท่อระบายอากาศอะเผื่อมีน้ำย่อย้อย มีอะไรปกติปะ ตรงท่อ
โอ้ขาว ปกติอะ
เป็นตรงดูซุกซอกมุมพี่เอาซุกซอกมุมเลยไม่งั้นสายแหละ ไม่น่าไว้ใจว่ะ
<laughs>
เอาซอกมุมด้วยเออมีอะไรซ่อนอยู่ เออดูดูเงาด้วยเผื่อมีแบบเหมือนเกม X สิบ X สิบแปดอะที่มันเป็นว่าเงาหน้าคนอะไรเงี้ย
โอ้ โว
มันจะทำเปล่าวะ
อ๋อเสียงนอกบ้าน คุณนึกว่าในเกมใส่เสียงตุ๊กแกไปด้วย ครบอ่ะ อันนี้มันครบ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ
ในใจเปล่าพี่ในใจก็ต้องเสี่ยงแหละเบอร์สิบห้าหรือศูนย์
เฮ้ย
เฮ้ย
ศูนย์แล้ว
ศูนย์แล้ว
เออ
เอ้ยผ่านแล้ว
เฮ้ย กูผ่านแล้ว
เอ้ยในที่สุดก็ผ่านแล้ว
เฮ้ย
เรารถไฟมา
โอ้ ผ่าน เย้ย ผ่านแล้ว เอากูไป กูเดินวนมานานมากเลย
เฮ้ยแสงสว่างโอ้ตาบอด
ผ่านแล้ว
ชีวิตหนึ่ง
ใช้เวลาไป สามสิบสามนาที
สามสิบสาม
ไม่เว้ยจริงๆมันเกินกว่าสามสามว่ะ
เออแล้วผมผม
<laughs>
แล้วผมไม่ได้เอ้ยผมไม่รอด ไม่เยวิดิโก